ตรวจน้ำเชื้อออกมาแล้วไม่มีตัวอสุจิเลย เราสามารถพูดง่ายๆได้เลยว่าเอ้ยคนนี้เป็นหมัน มีน้ำเชื้อแต่ไม่มีอสุจิเกิดจากอะไรอ่าจริงๆแล้วการที่มีน้ำเชื้อหรือไม่มีอสุจิ หรือเรียกง่าย ๆเลยก็คือเป็นหมัน ซึ่งถ้าในภาวะปกติถ้าไม่เคยตรวจมาก่อนนะคะคุณผู้ชายจะไม่รู้เลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราหลั่งน้ำเชื้อได้ตามปกติ ปริมาณน้ำเชื้อปกติมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติแล้วทำไมไม่มีตัวอ่าเพราะตัวอสุจิอ่ะมันเล็กมาก ถ้าเราไม่ส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูงเราจะมองไม่เห็นนะคะ ทีนี้สาเหตุของการเป็นหมันในผู้ชายก็หมอแยกสองอย่างหลักๆเลยนะ อันแรกเลยก็คือเกิดจากลูกอัณฑะเขาไม่ทำงาน ก็คือฮอร์โมนเพศชายมันน้อยอ่าลูกอัณฑะไม่ทำงานไม่สามารถสร้างตัวอสุจิออกมาได้อ่านะอันนี้ก็จะเป็นหมันที่ที่เป็นโดยต้นกำเนิดเลยนะคะกับอีกอันนึงก็คือลูกอัณฑะสามารถสร้างน้ำเชื้อได้ตามปกติเลยค่ะสร้างตัวอสุจิได้ตามปกติ แต่ว่าท่อที่เขาจะส่งตัวเชื้อออกมาข้างนอกมันเกิดตันอ่าโรงงานสร้างได้ แต่เส้นทางผลิตมันตัน เส้นทางเดินมันตันอ่าก็เลยจะทำให้ออกมาไม่มีน้ำเชื้อนะเป็นได้จากสองสาเหตุ ซึ่งถ้าเกิดจากเป็นหมันจากท่อตันเฉยๆเนี่ยเราก็จะมีการผ่าตัดเล็กๆเข้าไปเรียกว่าเทเซ่เข้าไปในลูกอัณฑะเพื่อไปเอาน้ำเชื้อหรือตัวอสุจิออกมา อันนี้สามารถเอามาทำ อิ๊กซี่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นหมันจากลูกอัณฑะนั้นไม่ผลิตแล้วไม่ทำงานแล้วโรงงานปิดนะโรงงานเจ๊งไปแล้ว อันนี้เราจะไม่สามารถที่จะหาตัวอสุจิออกมาได้ กรณีนี้ก็จะไม่สามารถมีลูกจากน้ำตัวอสุจิของตัวเองได้ ซึ่งก็ต้องคุยกันว่ายังไงดีจะใช้อสุจิบริจาคไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีวิธีการช่วยเหลือแบบอื่นนะคะ